รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
At Inbox ครับ พบกับพวกเรานะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลา สามทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ ที่ช่อง
MCOT Family หมายเลขสิบสี่ครับ ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลขยี่สิบสี่ครับ
ครับผมกับบก.โป้โชว์เคสนะครับ
แล้วก็ผมก๊อฟไอทีแมนนะครับ ที่จะมานำพาท่านผู้ชมเข้าสู่โลกไอทีนะครับ
ครับ
วันนี้มีอะไรมาอัปเดตครับบก.
โอ้โหวันนี้เนี่ยของพี่มีข่าวเด็ดๆนะครับ มากระซิบก๊อฟด้วย
ข่าวอะไรครับข่าวอะไร
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้เลยครับ
ครับถ้างั้นไปพบกับพวกเราในช่วง Box News
Box News Box News ครับ เป็นการอัปเดตข่าวสารไอทีประจำวันครับ เมื่อกี้บก.จะบอกไม่ยอมบอกอะไรครับวันนี้
คืออย่างนี้จำได้ว่าครั้งก่อนมาเล่าฟังว่าเกี่ยวเรื่องของเกมห้องปริศนาอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะ
อ๋อห้องปริศนาที่เกี่ยวกับการไขประเทศไทยเนี่ยกำลังมา
ชนะเปล่า
ไม่ชนะไปเล่นมาแล้วไปเล่นมาแล้ว
โอ้โหเกม วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะแนะนำก๊อฟนะครับแล้วคุณผู้ชมไปลองดูเจ้าห้องนี้ดีกว่า
ห้องอะไรครับห้องอะไร
ห้องนี้ชื่อว่า The Void นะฮะเป็นศูนย์บริการเกมแบบเสมือนจริงนะครับหรือว่าพวก Virtual นั่นเองครับ
The Void อือหือ
The Void เนี่ยจะเป็นศูนย์บริการเกมนะครับที่ออกแบบด้วยเทคโนโลยี Virtual Reality นะฮะสามารถที่จะสร้างภาพกราฟิกผ่านแว่น วี อาร์ คุณใส่ตัวแว่นนี้เข้าไปนะครับแล้วก็มีหูฟังนะครับแล้วก็จะทำการเล่นเกม
อือหือ
ซึ่งเหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ในสถานที่จริงๆเลย
เขาเรียกว่าเป็น
อย่างเช่นอยากเป็นนีโอใช่ไหม
ใช่
แมทริกหลบลูกกระสุนตึ๊ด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 ทำได้หมดเลย
โอ้โห
นะครับ
อยากเห็นแล้วอยากจะเล่นแล้วเนี่ยมันมีจริงต้องตอนนี้เลยป่ะครับ
อืม โอ้โหอย่างต้องบอกว่ามันมีทั้งแบบเอฟเฟกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นลมฟู่ฟู่มีน้ำมีอะไรเงี้ยเสียงสั่นสะเทือนครบหมดเลยคือต้องบอกว่าที่บอกว่ามีทั้งลมมีฝนมีน้ำอะไรพวกนี้เนี่ยทางทีมงานของบริษัทเขาเรียกมันว่า
อือหือ
โฟร์ ดี Environmental เอฟ เอ็กซ์
โอ้โห
เป็นไง
แค่ชื่อนี้ก็ดูแบบอลังการเขาเรียกวงการเกมเนี่ยเปลี่ยนไปนะเพราะเมื่อก่อนเราเล่นตอนนี้เราเล่นเกมแบบผ่านแท็บเล็ต
อลัง ใช่ครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดว่าไป
เออไม่ค่อยออกกำลังกายเป็นเกมแบบนี้ผมว่าดีนะ
ใช่ ดีครับสนุกดี
ได้ช่วยออกกำลังกายวิ่งเวิ้งใช่ไหม
อ่าฮะ
ได้ออกกำลังกายแอคชั่น action อ่า
ให้มันมีกล้ามเนื้อแข็งแรงอืม
ใช่ครับก็น่าจะพัฒนาได้ดีขึ้น
ครับของก๊อฟบ้างล่ะ
วันนี้ของผมเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับอุปกรณ์เหมือนกัน
ฮะ อุปกรณ์อีกแล้ว
อุปกรณ์สำหรับคนรักต้นไม้
คนรักต้นไม้เหรอ
บก.ชอบ
มันคือพวน
ไม่ใช่ไม่
พวนซ่อม
มันคือกระถาง
อ๋อกระถางเหรอ
กระถางต้นไม้เดี๋ยวนี้มีอัจฉริยะแล้วนะครับมันคือกระถางต้นไม้ที่ชื่อว่า Planty นะครับเป็นกระถางต้นไม้ชื่อก็บอกว่าสมบูรณ์แล้ว
อือหือ สมบูรณ์
อ่าเพราะตัวนี้นะครับกระถางต้นไม้มันมีความพิเศษอยู่ที่ว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับ wireless และก็สามารถเข้าไปลิงก์เปิดแอปพลิเคชันกับสมาร์ทโฟน
เป็นไปได้อย่างไร ขนาดนั้นเลยครับ
นะครับเพื่อ control ในการรดน้ำต้นไม้ใช่ครับมันมี
รดน้ำต้นไม้ เหรอ
มันมีน้ำต้นไม้คือช่อง
กันหนอนได้ไหม
ไม่กันหนอนได้ครับ
กันหนอนกันแมลงอะไรเงี้ย
อาจจะกันได้เพราะว่าตัวตัวนี้เขามี
ส่งเสียงไป
แอล อี ดี ในตัวหลอด แอล อี ดีเขาเรียกวัดอุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์ได้
อ๋อ อือหือ
นะครับแล้วก็ปรับตัวอุณหภูมิในตัวของกระถางต้นไม้ได้ด้วย
โหสำคัญมากนะครับเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีไฮเทคจริง
จริงใช่ครับก็บอกแล้วกระถางต้นไม้สำหรับคนรักต้นไม้ไง
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับโครงการตัวนี้ยังอยู่ใน Kickstarter
อือหือ
นะครับสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จริงๆอยากให้คนไทยลองมาดูนะเพราะบ้านเราเป็นเมืองเกษตรไง
ฮะ ครับผม
เอามาประยุกต์ใช้นะผมว่าเหมาะมากเหมาะมากข่าวสารดีๆวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับแต่ข้อมูลดีๆยังไม่หมดนะครับบก
ดีมากครับ ใช่ครับ
เราจะต้องไปอัปเดตแอปพลิเคชันประจำวันกับน้องแนนซี่ในช่วง Open App ครับ
Open App ครับ
สวัสดีค่ะพบกับแนนซี่ในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ โอ้โห ช่วงนี้เนี่ยซิกแพคกำลังมาแรงจริงๆนะคะ หันไปทางไหนก็มีแต่คนเริ่มสร้างซิกแพคให้กับตัวเองอย่าว่าแต่ผู้ชายเลยค่ะ ผู้หญิงก็ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแนนซี่มีแอปพลิเคชันสำหรับคนที่อยากสร้างซิกแพคมาฝากค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่า Runtastic Six Pack Abs Workout โอ้โห ชื่อยาวจริงๆเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตัวแอปตัวนี้นะคะจะเป็นเทรนเนอร์ให้คุณสามารถ fit and firm แล้วก็สร้างซิกแพคเป็นของตัวเองในเวลาอันสั้น และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องไปยิมให้เสียเวลาค่ะ Runtastic Six Pack Abs Workout เป็นแอปพลิเคชันที่จะเหมือนมีเทรนเนอร์อยู่ข้างกายเลยทีเดียว ซึ่งจะมีภาพแอนิเมชันสอนการเคลื่อนไหวท่าทาง ที่จะช่วยสร้างซิกแพคให้คุณได้ทำตามค่ะ โดยวิธีนี้จะสามารถสร้างซิกแพคได้เป็นอย่างดี โดยไม่จำเป็นต้องเข้าโรงยิมเลย ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้จะช่วยคุณออกกำลังกายได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะมีวิดีโอสอนมากกว่า ห้าสิบ ท่าเลยทีเดียว โดยเราสามารถปรับระดับความยากง่ายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา นอกจากนี้เรายังสามารถแชร์ความก้าวหน้าของการสร้างซิกแพคไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กเช่น Facebook หรือ Twitter ให้กับเพื่อนๆค่ะ โอ้โห แอปพลิเคชันตัวนี้เหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอยู่ข้างๆกายเลยค่ะ ไม่ต้องไปฟิตเนสที่ไหนทำได้เองที่บ้านนี่แหละค่ะ กับมากกว่า ห้าสิบ เซตที่ทำให้คุณรักการออกกำลังกายและสามารถสร้างซิกแพคด้วยตัวของคุณเอง หากท่านผู้ชมสนใจนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Google Play ค่ะ หมดเวลาของแนนในช่วงนี้แล้วนะคะ แต่ความรู้ดีๆ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ พักสักครู่หนึ่งและกลับมาติดตามชมช่วงต่อไปของรายการ At Inbox ค่ะ